สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครน ก็มีข่าวออกมาครับในช่วงวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็มีการรายงานนะครับว่ามีการระเบิดเกิดขึ้นในเขตของเมืองลูฮันส์ซึ่งทางฝั่งรัสเซียครับได้มีการอ้างว่ากองกำลังที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยป้องกันภัยทางอากาศของทางรัสเซียนั้นถูกโจมตีจากทางฝั่งของยูเครน โดยการระเบิดนะครับเกิดขึ้นหลายครั้งในเขตของลูฮันส์โดยผู้พบเห็นครับมีการถ่ายทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพเหตุการณ์การระเบิดที่เกิดขึ้น โดยในช่วงเย็นของวันที่ 12 กรกฎาคมครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในลูฮันส์นะครับได้มีการรายงานว่าเริ่มมีการระเบิดเกิดขึ้นในช่วงเย็นหลายครั้งต่อเนื่องกันมาก โดยการระเบิดครับเกิดขึ้นยาวนานถึง 2 ชั่วโมง นอกจากนี้เนี่ยผู้ที่เห็นเหตุการณ์ยังมีการพูดถึงเสียงระเบิด ซึ่งเป็นเหมือนกับการระเบิดของกระสุนที่อยู่ในเขตอุตสาหกรรมของเมืองด้วย โดยท่ามกลางการระเบิดนะครับที่เกิดขึ้นในเมืองลูฮันส์นั้นกองกำลัง LPR ได้ระบุว่ากองกำลังของทางยูเครนนั้นได้มีการโจมตีมายังฐานที่มั่นของกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศของทางรัสเซีย โดยกองกำลัง LPR นะครับได้มีการรายงานว่าทางยูเครนได้มีการใช้ขีปนาวุธ 9 ลูก ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่ยิงจากระบบ M142 ไฮมาร์ชที่ทางยูเครนนั้นได้รับมอบจากทางสหรัฐเข้าสู่เขตของลูฮันส์โดยขณะนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการจากกองทัพยูเครนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลูฮันส์นอกจากนี้ครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมายังมีการรายงานนะครับถึงการโจมตีด้วยระบบ M142 ไฮมาร์ชของทางฝั่งยูเครนเข้าสู่คลังเก็บกระสุนของทางฝั่งรัสเซียในเขตของลูฮันส์โดยมีการปรากฏคลิปออกมาครับในช่วงวันที่ 11 กรกฎาคม ว่ามีการระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้งในเขตพื้นที่ทางรัสเซียเข้ามาควบคุม ก็คือในเขตของลูฮันส์ว่าพวกคลังกระสุนนะครับเกิดการระเบิดจากการโจมตีของทางฝั่งยูเครน นอกจากนี้ครับยังมีข่าวรายงานออกมาถึงการโจมตีระบบปืนใหญ่ของทางฝั่งรัสเซียที่เกิดขึ้นในคาคีฟ โดยข่าวนี้ครับก็มีการรายงานออกมาจากทางฝั่งของยูเครน ก็มีการบันทึกภาพจากโดรนสอดแนมครับ โดยทางยูเครนได้มีการส่งโดรนออกไปลาดตระเวนเพื่อค้นหาตำแหน่งทางทหารของทางฝั่งรัสเซีย แล้วก็ไปเจอกันกับระบบปืนใหญ่ของทางฝั่งรัสเซียครับที่วางกำลังอยู่ ก็คือปืนใหญ่โนนาเคขนาด 120 มิลลิเมตร โดยมีการรายงานนะครับจากหน่วยข่าวกรองที่อยู่ในคาคีฟว่ากองกำลังลาดตระเวนทางอากาศกองพลน้อยที่ 3 ของกองกำลังรักษาดินแดนแห่งชาติของทางยูเครนได้มีการปฏิบัติการร่วมการโจมตีซึ่งทางยูเครนนั้นได้มีการใช้ระบบปืนใหญ่อย่าง M777 เข้าโจมตีปืนใหญ่ของทางฝั่งรัสเซียก็คือโนนาเคขนาด 120 มิลลิเมตรอย่างน้อยๆ 2 กระบอกหลังจากที่โดรนของทางฝั่งยูเครนนะครับตรวจพบตำแหน่งที่ตั้งของปืนใหญ่ของทางฝั่งรัสเซียก็ได้มีการส่งพิกัดตำแหน่งให้กับหน่วยปืนใหญ่และหน่วยปืนใหญ่เนี่ยก็ทำการระดมยิงทำให้สามารถจัดการกับระบบปืนใหญ่ของทางฝั่งรัสเซียได้โดยทางรัสเซียนะครับได้มีการวางตำแหน่งของปืนใหญ่เนี่ยใกล้ๆกับอาคารโดยเจ้า 2B16 โนนาเคนะครับเป็นปืนใหญ่ลากจูงขนาด 120 มิลลิเมตรซึ่งผลิตตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตก็เป็นปืนใหญ่ที่มีการผสมผสานคุณสมบัติของระบบปืนใหญ่ร่วมกับปืนคก โดยหน้าที่ของมันนะครับก็ทำหน้าที่เป็นปืนใหญ่ต่อต้านรถถังซึ่งมีพิสัยการยิงอยู่ที่ 850 เมตรจนถึง 8,850 เมตรและสามารถระดมยิงต่อเนื่องได้ถึง 8-10 ลูกต่อนาทีโดยก่อนหน้านี้ทางยูเครนนะครับก็มีการใช้ระบบปืนใหญ่อย่างโนนาเคในการสกัดกั้นรถถังของทางฝั่งรัสเซียเช่นกันตั้งแต่ที่ทางยูเครนนะครับได้รับระบบ M142 HIMARS เข้ามาเสริมการโจมตีก็ทำให้สถานการณ์ในพื้นที่บางส่วนที่มีการสู้รบนั้นทางยูเครนเริ่มได้เปรียบเนื่องจากพิสัยที่ไกลและก็มีความแม่นยำที่สูงทำให้ระบบ M142 HIMARS ตอนนี้ครับเริ่มเป็นปัญหากับทางฝั่งรัสเซียแล้วแต่ในบางพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าระบบ M142 นั้นยังมีจำนวนที่ค่อนข้างน้อยโดยก่อนหน้าที่จะมี M142 HIMARS นะครับทางยูเครนเนี่ยก็ใช้ระบบปืนใหญ่อย่าง M77 ร่วมกับโดรนสอดแนมที่ค้นหาตำแหน่งทางทหารแล้วก็ใช้ปืนใหญ่ระดมยิงการมาของ HIMARS ครับก็เป็นการเสริมพลังในการโจมตีของทางฝั่งยูเครนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากโดยยูเครนนะครับกำลังพยายามที่จะทวงคืนพื้นที่หลายๆแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับบริเวณทางภาคใต้ของทางยูเครนซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้นั้นทางยูเครนสามารถทวงคืนพื้นที่ได้มากน้อยเพียงไหน นอกจากนี้เนี่ยยังมีการพูดถึงสถานการณ์ของทางฝั่งรัสเซียแล้วก็ทางฝั่งตะวันตกรวมถึงสหรัฐโดยทางรัสเซียครับก็ได้มีการพูดถึงการที่ทางสหรัฐแล้วก็ทางตะวันตกนั้นเข้าหาประเทศผู้ค้าน้ำมันในตะวันออกกลางเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาราคาพลังงานที่กำลังพุ่งสูงณเวลานี้ ส่วนทางตะวันตกแล้วก็สหรัฐครับก็ได้มีการพูดถึงการเริ่มขาดแคลนยุทโธปกรณ์ของทางฝั่งรัสเซีย โดยมีการพูดถึงการจัดหาโดรนจากทางอิหร่าน โดยสถานการณ์การสู้รบนะครับก็ยังคงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางตะวันออก แล้วก็ทางภาคใต้ของทางยูเครน ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ